สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ชาวรถไถสายอีสานกันด้วยครับผม มาพาท่านผู้ชมมาดู New Holland 7740 ผาน10ครับผม16 นิ้ว เครื่องยนต์4สูบ 4 สูบเทอร์โบ แม่ ขุมพลังของเขานี่ สุดจัดเลยทีเดียวนะครับ กับใบผานนี่10 ใบด้วยกันเลยนะ ลากได้นี่ถือว่า แรงของเขานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแทรกเตอร์รุ่นนี้นะฮะ โดยมากก็จะเห็นในงานไร่งานสวนครับทุกคน เอาเหมาะเลยครับผมสำหรับใครที่ มีนาใหญ่ๆสวนใหญ่ๆงานไถนะครับงานบุกเบิก เจ้านี้เนี่ยเอามาไถปลูกแตงโมฮะ หลังจากที่ขุดเอาตอต้นยูคาออกนะครับ เอามาไถนะ กำลังแรงของเขานี่ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่ ใครทราบก็คอมเมนต์กันได้ครับแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ โอ้ ไม่ได้เกรงจะหลุมเลยผมจะหลุมลึกหลุม แบบไหนนี่เจ้าคันนี้ ลุย เป็นเครื่องจักรที่ทรงกำลังครับนะ ฝากกันไปด้วยครับผม ไอชุด ผานหลังนี่ ไม่แน่ใจนะว่าที่ไหนมีขายครับ <laughs> โอ้ แมคโครใน standby งานเลยครับติดลมอะไรนี่ มีลากครับมีลาก โอ้โหสุดยอดครับผมสุดยอด ถ้าเราเทียบกับคูโบต้านี่ น่าจะต้องใช้ระดับ รุ่นคูโบต้า ตัวร้อยครับผมตัวร้อย เอา โอ้โห แปลงนี้หลายคนสงสัยว่าเขาไถทำอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฤดูกาลของผลไม้ครับผมแตงโมนะครับ ปลูกแตงโมหลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผมหลายคนก็ไถ สวนไถไร่ครับปลูกแตงโมขายปลูกแล้วก็ จะมีพ่อค้ามา เหมาโอ้ราคาดีครับผม ปีหนึ่งนี่ กำไรนี่หลายแสนนะครับหลายแสน 4-5 แสนนะ บางเจ้านี่เป็นล้านครับ
คลิปได้500 เหรียญเลย วิวอ่ะ
อ๋อ โอ้
คลิปสูบน้ำอ่ะคนดู10 ล้านอ่ะ
<laughs>
นาทีเดียวอ่ะ
เออเอา ฝากกันไว้ด้วยครับผมนะ ทีมงานคุณภาพครับ รถไถซิ่งครับผม